วลิศลาพากินพาเที่ยว วันนี้พาท่านไปที่สะพานปลาชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ไปดูของทะเลที่ขึ้นสดสดใหม่ๆ จากเรือ ของทะเลที่นี่สดใหม่และปลอดสารเคมี ไปฟังจากปากหลวงจู๊บอยกันนะคะ
เอาไข่ของหมึกเนี่ยใส่ไว้ข้างในลอบ แล้วก็เอาลอบโยนทิ้งไว้ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็สักครึ่งวันอะไรเงี้ยแล้วเขาจะไปเก็บกู้มาที อันนี้เป็นหมึกกระดองครับเขาจะได้สองอย่างคือหมึกกระดองกับข้างนู้นเป็นหมึกหอม จะเป็นหมึกตัวใหญ่ที่เราไม่ค่อยได้เจอกันละครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะส่งออกก็เป็นส่วนใหญ่แล้วก็เนี่ยเนี่ยครับ แกะแล้วนี่ นี่ตัวใหญ่ อ่า เอาไปทำอะไรกินดีนะพจน์ ผัดกะเพราเนื้อหนาย่าง ครับ อันนี้สดๆเลยขึ้นจากเรือเลย แล้วไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น ไซส์นี้จะเป็นอันนี้เป็นหมึกหอมครับทำทำซาซิมิไปไปแล่ย่างและอาหารญี่ปุ่นจะใช้แบบนี้ครับ นี่ อ่าทำซูชิทำอะไรเนี่ย อ๋อเรือนี่ก็จะออกไปยี่สิบแปดวันครับยี่สิบแปดวันเข้ามาทีหนึ่งแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องการถนอมอาหารเขามีวิธีทำอย่างดีแล้วก็ได้มาตรฐานส่งออกใช้น้ำแข็งอย่างเดียว ครับ อ่า อ่านี่ ครับครับ อ่า ได้ครับไซส์นี้แหละ ด้านนี้เป็นเรือลอบหมึกครับเรือลอบหมึกที่ได้หมึกหอมกับหมึกกระดองที่อธิบายไปเมื่อกี้แล้วข้างๆเนี่ยเป็นเรือลอบปู เรือลอบปูเนี่ยวิธีทำงานเหมือนกันครับคือใช้เหยื่อเกี่ยวไว้ข้างในลอบ แล้วก็เอาทิ้งน้ำไว้ สักคืนหนึ่งตอนเช้าไปเก็บ ก็จะได้ปูเป็นแล้วเขาจะใส่ออกซิเจนวิ่งเข้ามาเนี่ยเนี่ยเรือลอบปูทั้งนั้นอันนั้นก็อันนั้นเป็นเรืออวนปูที่วิ่งเข้ามานะครับอันนั้นเป็นเรืออวนปู ที่เนี่ยแพปลาสี่พี่น้องสองที่ชะอำเนี่ย เรามีเรามีเรือหลายประเภทที่เข้าขึ้นขึ้นอาหารทะเลกันมีทั้งเรือลอบเรือลากเดียวลากคู่ แล้วก็มีพวกเรือหอยหมึกสาย เรืออวนดำปลาทูมีครบทุกชนิดครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเนี่ย มาเลือกสินค้ามาเลือกอาหารทะเลที่นี่ได้แต่ต้องโชคดีนะครับ มาเจอเรือกำลังขึ้นพอดีเงี้ยก็ถึงจะได้เลือกกันเพราะโดยปกติแล้วเนี่ย อาหารทะเลที่เนี่ยจะไม่ค่อยได้ขายให้คนภายนอกเพราะจะมีแม่ค้าจากชะอำหัวหินเนี่ยทั้งในพื้นที่นี้ทั้งหมดเนี่ย จะมาจะมาเลือกอาหารทะเลที่เนี่ยแล้วเอาไปขายต่อที่ตลาดต้องแล้วแต่วันครับ คือเขาจะแจ้งผมว่าเรือจะเข้าวันไหนวันไหนตอนไหนกี่โมงอย่างเนี้ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยวันนี้แจ้งแล้ว ว่าเข้ามาคืนนี้ตอนสองทุ่มเป็นเรือลากคู่ เรือลากคู่เนี่ยจะมีของทะเลมาอยู่ประมาณสัก เกือบสองหมื่นโล แล้วปนๆกันมีครบทุกอย่างมีหมึกมีปลามีมีกุ้งมีอะไรเงี้ยครับ ที่เนี่ยจะจะจะเขาจะขึ้นขนถ่ายสินค้าที่นี่ก่อน แล้วถึงจะไปที่ตลาดปลาแม่กลอง เพราะฉะนั้นที่เนี่ยจะได้เลือกของสดก่อน จะได้เลือกของที่มีคุณภาพเอาไปให้แม่ค้าไปให้ร้านอาหารก็จะมาซื้อกัน ก็ในพรุ่งนี้เนี่ยเรือที่เข้าคืนนี้สองทุ่มเนี่ยจะขึ้นปลาพรุ่งนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้า ก็ใช้เวลาขึ้นประมาณสัก ประมาณสักช่วงแปดโมงเก้าโมงเนี่ยแม่ค้าจะมาแล้วพรุ่งนี้จะคึกคัก จะมีแม่ค้ามาตอนเช้า เสร็จแล้วก็เขาออกซิเจนปูเข้าไว้แล้วเดี๋ยวเขาปูไปส่งตลาดไปส่งตามร้านอาหารทั่วไปเป็นปูเป็น ครับในชะอำเฉพาะในชะอำ เรือเล็กพวกนี้จะส่งเฉพาะร้านอาหาร แม่ค้าในชะอำเท่านั้นครับไม่ได้ไม่ไม่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่า ไม่พอ เงี้ยเป็นเหยื่อล่อข้างใน แล้วมันก็เข้าไป อย่างเนี้ยเหมือนกันวิธีเดียวกันอย่างไอเนี้ยทางเข้ามันจะเป็นแบบนี้ แล้วแล้วเอาไข่หมึกไว้ข้างในเสร็จเรียบร้อยพอหมึกมันวิ่งเข้ามันเข้าได้ พอเข้าไปเสร็จออกไม่ได้มันติด อยู่แค่นี้ กรอบมันจะเนื้อมันจะ เด้งๆ เฉพาะ เฉพาะเนี่ยครับตั้งแต่ เลยบ้านหลุดบ้านแหลมก็ไม่ได้นะเพราะบ้านแหลมเป็นเลน มันจะเป็นอยู่ตั้งแต่ช่วง เลยปึกเตียนลงมา กับถึงหน้าปานบุรี เนี่ยช่วงนี้เป็นทราย เรือเข้ามาเนี่ยจะมี logbook มาให้ผมเป็นเรือใหญ่เนี่ยที่แพเนี่ยเป็นเรือสามสิบตันกอสขึ้นดังนั้น พอมี logbook ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู logbook logbook มันจะเขียนเลยว่า ใครออกไปจับสัตว์น้ำอะไรที่ไหน เวลาอะไรออกไปตั้งแต่วันไหนเข้าวันไหน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติว่ากินหมึกเนี่ย แล้วติดคอกลับมาตบหัวไตได้เลยเพราะว่าไม่ว่าจะไปขายที่เชียงใหม่หรือที่ไหนก็ตามเพราะมันจะไล่ไปจนเจอเลยว่าใครเป็นคนจับสัตว์น้ำตัวนี้มาให้เรากิน แล้วอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นหนึ่งในข้อดีหลายๆข้อ ของพลเอกประยุทธ์นะเพราะว่าในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำไว้ เรื่องอาหารคือมันคือคือเนี่ยมันคือหนึ่งเรื่องในการว่าถ้าเจ็บแล้วมันจบยังไง ตอนนั้นคนเรือหายไปเยอะมากนะฮะเพราะว่ายุ่งยาก ต้องแจ้งเข้าระบบต้องอะไรต่ออะไรยุ่งยากแต่พอจบแล้วเนี่ยง่ายกับการส่งออก บางวันออกไปเย็นเนี่ย น็อกปลาเนี่ยเข้ามาขายล้านหนึ่งก็มี ครับ หรืออย่างแบบบางทีออกไปเนี่ยได้มาไม่คุ้มค่าลูกน้องก็มีเพราะลูกน้องสามสิบกว่าคน อย่างลำเนี้ยลูกน้องเจ็ดคน ลูกน้องเจ็ดคนหมึกได้สักประมาณอาตีสักสักพันสมมตินะสมมติเขาบอกเที่ยวนี้ไม่ดีไม่ดีก็น่าจะมีพันโล พันโลโลเราตีเฉลี่ยเลยโลละสองร้อยยี่สิบ ก็สองแสนสองเมื่อถ้าไม่ผิด ลูกน้องเจ็ดคนเงินเดือนหมื่นสาม น้ำมันใช้ประมาณ สามพันลิตรต่อเที่ยว ลิตรละ ผมว่าอยู่ประมาณสักยี่สิบบาท ประมาณนะยี่สิบบาทดีเซลนะบนฝั่งสามสิบกว่าใช่ไหมประมาณยี่สิบบาทหรืออาจจะน้อยกว่านี้หน่อย ยี่สิบอ่ายี่สิบบาท เรือรุ่นนี้ใช้น้ำมันวันละเจ็ดร้อยลิตร อวนแหปากละเกือบแสน ไปจากพวงเลย ก็เลยเข้ามาอุ้มน้ำมันเป็นน้ำมันเขียวห้ามขึ้นฝั่ง ขายเฉพาะกลางทะเล บางช่วงก็ ก็ขึ้นมานิดนิดหน่อยหน่อยแต่แต่ท่านจะไปซับไอ้ตรงไหนที่มันแพงอะไรเงี้ย จะซับไว้ ก็ปูม้าที่เนี่ยตัวไม่ใหญ่แต่หวานของทะเลตรงเนี้ยหวานหมดข้างล่างมันเป็นทราย แต่ที่อื่นเนี่ยมันเป็นเลนเป็นเลนแล้วเป็นไงเป็นเลนแล้วมันจะกินโคลนเข้าไป อ่ามันกินโคลนเข้าไปแล้วเนื้อมันก็เลยจะบางทีมีกลิ่นบ้างอะไรบ้างบอกว่าปูม้าหน้าชะอำเนี่ยอร่อยที่สุด ปลาหมึกกับปูม้าเนี่ยหน้าชะอำเนี่ยอร่อยที่สุดมันเป็นด้วยลักษณะของพื้นดินข้างใต้ทะเล มันไม่มันเป็นทรายมันมีดอนมีอะไรเงี้ยที่ไข่ที่หมึกที่ปูเนี่ยสามารถไปหลบไปวางไข่ได้อะไรได้เพราะนั้นมันจะทำให้ปูเนี่ยมันโตเต็มตัวแล้วก็จริงๆปูม้าชะอำเนี่ยตัวไม่ใหญ่ ตัวจะประมาณ บางคนที่เรียกว่าเป็นปูกลางด้วยซ้ำแต่ตัว ประมาณสัก หกตัวโลเนี่ยครับเนี่ยอร่อยมากจะอร่อยมากเนื้อจะหวานเลยแหละถ้าทานแล้วเปรียบเทียบได้ว่าของทะเลที่น่าชะอำกับที่อื่นเนี่ยรสชาติต่างกันชัดเจน
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ